สวยงามครับ นี่ follow โอ้โห follow side ครับ เบาๆสวยงาม follow เบาๆ ดำ สวยงามอีกแล้ว เคาะเบาๆครับ ดำ follow เราสตันดีกว่าครับชัวร์กว่า ลูกนี้มุมข้างไม่ได้แล้ว ฟูกินดำ ลูกนี้ตรงเลย ลูกชมพู ดีกว่า โลกกินแดง ไม่ต้องสตาร์ทเหมือนกันครับ เอาแค่ลงครับ สวยงามอยู่แล้ว ต่อไปก็ ลูกนี้ครับ เคาะเบาๆได้ชมพูได้ดำ ได้ดำ ลูกนี้สำคัญมาก สตันตลอดเลยช่วงนี้ โอ้โหโคตรสวย เบาไปหน่อยนึง ลูกสำคัญอีกแล้ว บางบางบาง โอ้โหแรงกินเหลืองไม่ได้ กินเหลือง ชัวร์สุด นี่ก็ได้นี่หว่า เคาะเบาๆครับ เอาที่สุดเท่าที่จะทำได้ สวย แรงกระแทก ชิ่งขึ้นไป โอ้โหแม่งกักอีกแล้วกู ดูช็อตนี้นะครับ follow 3ชิง กินน้ำเงิน สัตว์ โคตรมั่วเลย ตรงนี้วัดใจครับสกูกินชมพูครับสวยๆ สกูกินชมพูสวยๆ จากนี้สกูเรากินดำครับ จัด อ่อนน้ำเงินอย่างสวยเลย กูอย่างที่อ่ะ เฮ้ย มันยากตรงไหนวะ